น้องนี่เด้อทางที่พาพี่น้องไปหาดอกกระเจียวเนาะจ้า มันอยู่ในตีนเขาเนาะจ้า
สวัสดีจ้า มื้อนี้ช่องแซ่บนัวครัวโสรยาสิพาพี่น้องไปหาดอกกระเจียวเด้อค่ะ มื้อนี้เพิ่งเลิกงานเด้อจ้ะ เลิกงานก็มาเลยอย่ามันค่ำเนาะจ้ะ นี่อุปกรณ์ก็มีแค่มีดกับถุงยางเด้อจ้ะ ปะไปหากันเลย พี่น้อง ตอนนี้โสรยาก็พ้อดอกกระเจียวแล้วเด้อจ้ะ นี่จ้ะ ดอกงามๆจังซี่เลยจ้ะ ดอกงามๆเลยเด้อจ้ะ กำลังพ้อดอกเดียวนี่แหละจ้ะ นี่ดอกงามๆจังซี่เลยเด้อจ้ะ มาเด้อจ้ะ ตามมาเด้อจ้ะ พี่น้องนี่ดอกกระเจียวขาวจ้า อู้สองดอกแฝดเลยหมานหมานมื้อนี้หมาน หลังเลิกงานแล้วจ้ะ พี่น้องพ้ออีกแล้วจ้า สามดอกเลยจ้ะหมานหมานสามดอกเลยพี่น้อง ดอกกระเจียวแดง รอบนี้สามดอกเลยเด้อจ้ะ พี่น้อง ดอกกระเจียว นี่จ้ะ อันนี้มันแก่เนาะจ้ะ บ่เอาเด้อจ้ะ มันแก่มันอันนี้เบิดแล้ว พี่น้องตามมาเด้อจ้าสิพาไปหาดอกกระเจียว ป่าก็สิแห้งแล้งแหน่เด้อจ้า ฝนเพิ่งตกสองสามเทื่อ พี่น้องพ้ออีกแล้วจ้า ดอกกระเจียวขาวจ้า โอ้สองดอกเลย นี่เด้อจ้า พี่น้องมาเบิ่ง โอ้ ดอกงามๆเลยเด้อจ้ะ ดอกนี่กำลังตุ่มเลยเด้อจ้ะ อันนี้กระเจียวแดงเด้อจ้ะ โอ้พี่น้องน้ำ น้ำหลาย เสื้อแขนยาวก็บ่มี หมวกก็บ่มีเด้อจ้ะ เพิ่งเลิกงานก็มาเลย ย้านมันค่ำ พี่น้องกระเจียวแดงหลายเด้อจ้ะ กระเจียวแดงสิหลายกว่ากระเจียวขาว อืม เจียวแดงอีกแล้ว นี่อันนี้กำลังตุ้มๆงามๆเลยเด้อจ้ะ หอยเด้อจ้ะ เด้อจ้ะพี่น้อง กระเจียวแดง เอาไปก่อนเนาะจ้ะ ค่อยไปเลือกเอา พี่น้อง ดอกกระเจียวแดง บักหลายเลยหม่องนี้สามสี่ดอกเลยจ้ะ โอ้ดินมันแข็งเนาะจ้ะเนาะ ย่านหัวมันขาด ถ้าบ่เอามีดอันนี้ เพราะว่าดินมันแข็ง เด้อจ้ะ ดอกงามๆเลย อื้อ นี่กำลังตูม อืมกำลังตูม พี่น้อง หม่องเดียว นี่ ดอกสวยๆเลย อู้อันนี้อยู่ในตีนเขาเด้อจ้ะ บรรยากาศ พี่น้องมาพ้ออีกแล้วจ้า ดอกหนึ่งจ้ากระเจียวแดงเบิ่งมันมาหลีอยู่ในอันในโคนอันต้นไม้ใหญ่เนาะจ้า นี่ อุ้ยพ้ออีกแล้วจ้า ดอกตุ้มๆเลยกระเจียวแดง พี่น้อง
บ่ได้
พี่น้องพ้ออีกแล้ว ดอกกระเจียวแดงจ้า อยู่นี่ป่านี่กระเจียวแดงหลายเด้อจ้า อุ้ยพี่น้องพ้ออีกแล้วนี่ ดอกตุ้มๆเลย พี่น้อง พ้อแต่ดอกตุ้มๆเลยเด้อจ้ามื้อนี้หมานอยู่จ้า ไอ้ซุ่มเขามาซื่อๆเด้นี่ ได้บ่ได้ก็บ่ทันรู้ก็ผลปรากฏว่าเขามาก็ได้อยู่เด้อจ้า เบิ่งตัวนี้มันกำลังขึ้น เอาไปนำ โอ้ยพี่น้อง อันนี้มาเป็นคู่แฝดเลยจ้า พี่น้องมาเบิ่ง อันนี้มาเป็นคู่แฝดเลยเด้อจ้า โอ้ อุ้ยพี่น้องพ้ออีกแล้ว แต่อันนี้สิแก่แน่เด้อจ้าจักหน่อยเอาไปก่อนเนาะจ้าเนาะ เอาไปก่อน อืม พี่น้องพ้ออีกแล้วจ้า ดอกตุ้มๆเลย โอ้ ดอกตุ้มเลยอันนี้ กำลังขึ้น พี่น้องพ้ออีกแล้วเด้อนี่ โอ้ หนึ่งดอก แล้วก็สองดอก เก็บดอกนี้ก่อนเด้อจ้า อันนี้มันกำลังขึ้น พี่น้อง โอ้ พ้ออีกแล้วเด้อจ้า ดอกกระเจียวจ้า พี่น้อง กำลังตุ้มๆเลยจ้ะ เดี๋ยวสิไปแยกเอาเด้อจ้ะ ได้ดอกตุ้มหลายแล้วก็สิเอาดอกแก่มัน ถิ่มเด้อจ้ะ เพราะว่าได้ดอกตุ้มหลาย แต่ว่าเราก็เก็บไปก่อนเนาะจ้ะ พูนจ้ะ แต่อันนี้ตุ้มหน่อยเด้อจ้ะ พี่น้อง อันนี้ตุ้มหน่อย คู่กันเลยเด้อจ้ะ อู้ดินมันแห้งเนาะจ้ะ มันเอาออกยาก เสียงรถผู้ใดมา พี่น้องนี่เด้อ มาพ้ออีกแล้ว อันนี้เริ่มบานเริ่มแก่แล้ว แต่อันนี้ดอกตูมอยู่เด้อจ้ะ อันนี้ตูมอยู่ โอ้พี่น้องถุงขาด อันนี้มันแก่แล้วเนาะจ้ะบ่เอา พี่น้องพ้ออีกแล้ว เอาแต่ดอกตูมแล้วจ้ะ ดอกแก่บ่เอาแล้ว พี่น้องเบิ่งนี่ อันนี้ดอกแก่ อันนี้ก็ดอกแก่บ่เอาเด้อจ้ะ แต่สองแต่ดอกนี่มันยังงามอยู่เนาะจ้ะ ดอกนี้ก็ดอกนี้มันยังงามอยู่ เอาไปก่อน อือพี่น้องพ้ออีกแล้ว แต่ดอกนี่มันแก่เด้อจ้ะบ่เอาเด้อจ้ะ เอาแต่ดอกนี่ นี่ก็เริ่มไปเลยจ้ะ ดอกก็แดง อื้อ นี่ เฮ้ยเหงื่อเหงื่อไหล โอ้โอ้น้ำน้ำน้ำพี่น้องพ้ออีกแล้วเด้อจ้า ดอกกำลังตุ้มๆเลยเด้อจ้านี่ ดอกกระเจียวแดง พี่น้องอันนี้แก่บ่เอาเด้อจ้ะ อันนี้มันแก่แล้วบ่เอา นี่นี่นี่พ้อดอกตุ้มแล้ว นี่เด้อจ้ะ ดอกตุ้มๆเลย โอ้ โอ้ พ้ออีกแล้ว ดอกตูม น้อง ดอกตูมด้วยเด้อจ้านี่ นี่เด้อจ้า ป่าที่มาหาดอกกระเจียวเด้อจ้า ก็สิแห้งแล้งแหน่จักหน่อย ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้า โสรยาก็ได้ดอกกระเจียวเคิ่งถุงนี่ล่ะจ้า ดอกแก่ดอกอ่อนปนกันไป ก็สิไปแยกออกเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแซ่บนัวครัวโสรยาแหน่เด้อจ้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย